ท่าดิบนะคะ มีทั้งหมด 4 ท่านะคะ ท่าที่ 1 ค่ะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 3 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 5 1 2 3 4 5 6 7 8 ขึ้นท่าที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 2 1 2 3 4 5 6 7 8 3 1 2 3 4 5 6 7 8 4 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 5 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 1 2 3 4 5 6 7 8 3 1 2 3 4 5 6 7 8 4 1 2 3 4 5 6 7 8 5 1 2 3 4 5 6 7 8 1 1 2 3 4 5 6 7 8 2 1 2 3 4 5 6 7 8 3 ถอยหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 เดินหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคค่ะ